สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนวิธีลงทะเบียนเรียนรามผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์เนาะซึ่งเป็นช่องทางที่ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วเหมาะกับยุคปัจจุบันมากๆนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปลงทะเบียนเรียนที่มหาลัยเนาะโอเคก่อนที่เราจะไปดูการลงทะเบียนเรียนเนี่ยเราจะมาพาเพื่อนๆมาดูโครงสร้างหลักสูตรของคณะสื่อสารมวลชนก่อนนะคะว่าเขามีวิชาอะไรบ้าง แล้วเงื่อนไข มีข้อกำหนดอะไรยังไงบ้างนะคะ เราจะได้ลงทะเบียนเรียนได้อย่างถูกต้องเนาะโอเค ปัจจุบันเนี่ยคณะสื่อสารมวลชนเขามีสองหลักสูตรด้วยกันก็คือหลักสูตรเก่าแล้วก็หลักสูตรใหม่ หลักสูตรเก่าเนี่ยจะเฉพาะนักศึกษารหัส หกสิบ ถึง หกสิบสี่ นะคะ พอจบครบ สี่ ปีเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงบูรณาการนะคะของแต่ละวิชานั้นๆให้ดีขึ้นเป็นหลักสูตรใหม่ หลักสูตรใหม่เนี่ยก็จะ เรียกตัวเองว่าเป็นสาขานิเทศศาสตร์และสื่อดิจิทัลนะ เฉพาะนักศึกษารหัส หกสิบ เฉพาะนักศึกษารหัส หกสิบห้า ถึง หกสิบเก้า นะคะ ก็หมายความว่าทุกๆ สี่ ปีเนี่ยเขาก็จะปรับปรุง ในเนื้อหาของวิชาเรียนให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าพูดมาถึงตรงนี้แล้ว มีใครยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นรหัสอะไรบ้าง ถ้ายังไม่รู้นะคะ ก็ให้เรา หยิบบัตรนักศึกษาขึ้นมานะของมอราม แล้วก็ มันจะมีเลขสิบหลักนะคะ นี่เดี๋ยวขอปิดไว้ก่อน เห็นไหมนะ เป็นเลขสิบหลักนะคะ ขึ้นต้นด้วยหกสิบก็คือจะเป็นรหัสวิรหัสนักศึกษาของเรานะคะ แปลว่า เราสมัครเรียนในปี หกสิบ ก็จะเป็นนักศึกษารหัส หกสิบ เนาะ โอเค ก็สำหรับตรงนี้จบไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป เข้าเว็บไซต์ในการดูโครงสร้างหลักสูตรเนาะ โอเค พอเปิด Google แล้วให้พิมพ์เข้าไปตามนี้เลยนะคะ แล้วก็กดไปที่เว็บแรกเนาะ พอเข้ามาแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีทั้งหมด เก้า หน้านะคะ แต่ว่าให้เพื่อนๆเข้ามาอ่านที่หน้าที่ สาม ก่อนนะ หน้านี้แหละทุกคนที่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับโครงสร้างหลักสูตรนะว่ามีอะไรบ้าง หมวดแรกนะคะ เป็นหมวดวิชาศึกษาทั่วไป หมวดนี้ก็จะเรียนทั้งหมด สามสิบ หน่วยกิต หมวดต่อไปเป็นหมวดวิชาเฉพาะด้านนะคะ หมวดนี้จะประกอบด้วยวิชาแกน วิชาเอก และวิชาโท และสุดท้ายเป็นหมวดวิชาเลือกเสรี เก็บทั้งหมด หก หน่วยกิตนะคะ และสรุปรวมหน่วยกิตตลอดหลักสูตรที่เราต้องเรียนให้ครบนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก หน่วยกิตนะ โอเค พอเราดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะมีความสงสัยว่าวิชาแกน วิชาเอก วิชาโท วิชาเสรีเนี่ยมันคืออะไร เราก็จะมาอธิบายให้ฟังกันอย่างง่ายๆนะคะ ก็คือวิชาแกนเนี่ยหรือที่เรารู้จักกันก็คือเป็นวิชาเอกบังคับ ซึ่งเป็นวิชาที่คณะสื่อสารมวลชนบังคับให้เราเรียนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบแปด หน่วยกิตเนาะ อันนี้เราก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะสำหรับหลักสูตรใหม่ ถ้าหลักสูตรเก่าเนี่ยเขาจะบังคับให้เราเรียนถึง สามสิบ หน่วยกิตเลยนะคะ ซึ่งก็ลดลงมาเยอะพอสมควรเนาะ ต่อไปนะคะเป็นวิชาเอกเลือก เอกเลือกเนี่ยก็คือความหมายตรงตัวอะไรก็คือเราเลือกที่จะเรียนนะคะ ก็จะมีวิชาหลายๆวิชาให้เราเลือกเรียน แล้วก็สนใจวิชาไหนแล้วก็เรียนวิชานั้นเนาะ ต่อไปนะคะเป็นวิชาโท วิชาโทเนี่ยก็จะเป็นวิชาที่เราสนใจแล้วก็ต้องการที่จะต่อยอดขึ้นมาจากวิชาเอกที่เราเรียนเนาะ แล้วก็วิชาโทเนี่ยเขาไม่มีกำหนดนะคะว่าจะต้องเรียนของคณะสื่อสารมวลชนเท่านั้น แต่เขาสามารถที่จะเรียนวิชาโทของคณะอื่นๆในมหาลัยรามได้ อย่างเช่นของเราอะเราเรียนเป็น วิชาโทของคณะบริหารธุรกิจสาขาประชาสัมพันธ์และการโฆษณานะคะ ก็แล้วก็ไปดูของคณะบริหารเนาะว่าเขามีเงื่อนไขในการเรียนวิชาโทยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเงื่อนไข เราก็มายึดตามเงื่อนไขของคณะสื่อสารมวลชนนะคะ วิชาเสรีก็คือเป็นวิชาที่สามารถเลือกเรียนวิชาไหนก็ได้ที่มีอยู่ในมหาลัยรามนะ ไม่กำหนดสาขาไม่กำหนดคณะ แต่ว่าวิชานั้นนะต้องเปิดสอนในปีปีนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ซ้ำกับวิชาเอกและวิชาโทที่เราเรียนด้วยนะ แล้วก็ในหนึ่งเทอมเนี่ยจะลงทะเบียนเรียนไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นภาคเรียนปกติเนี่ยสามารถลงทะเบียนเรียนได้ไม่เกิน ยี่สิบสอง หน่วยกิต แต่ถ้าเป็นเทอมซัมเมอร์ก็สามารถที่จะลงทะเบียนเรียนได้ไม่เกิน เก้า หน่วยกิตนะคะ เทอมฤดูร้อนเนี่ยก็เช็คให้ดีๆนะ อย่าให้เกินนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มเลือกเรียนวิชากันนะ อย่างที่เห็นบนหน้าจอนะคะ กลุ่มภาษาไทยเนี่ยเขาต้องการแค่หนึ่งวิชา กลุ่มภาษาอังกฤษต้องการหนึ่งวิชา และกลุ่มภาษาต่างประเทศเนี่ยเขาก็ต้องการอีกหนึ่งวิชา ก็ให้เราเลือกเรียนตามที่เขาวงเล็บบอกนะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิ อย่างภาษาต่างประเทศเนี่ยก็มีหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม สเปน ลาว จีน ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีก็มี เลือกเรียนกันได้หนึ่งวิชานะคะ อันนี้เป็นวิชาเอกบังคับ สิบแปด หน่วยกิตนะคะ ที่เพื่อนๆต้องเรียนกันเนาะ ก็จะมีวิชาหินอยู่ประมาณ สอง ตัว สาม ตัวประมาณนี้นะ แต่ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวทีหลังนะว่ามันหินยังไงบ้าง ส่วนวิชากลุ่มอื่นๆก็คิดว่าเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกเรียนกันได้นะคะ ก็เลือกเรียนตามที่เขากำหนดไว้ให้เนาะ ทริคสำหรับการลงทะเบียนเรียนของเราในแต่ละเทอมนะคะ ก็ถ้าเป็นน้องๆเทอมหนึ่งเพิ่งเข้ามาเป็นเฟรชชี่เลยเนี่ย ก็อยากจะให้เก็บวิชาศึกษาทั่วไป เป็นปูพื้นก่อนเนาะ เก็บให้มันครบ แล้วก็พอขึ้นเทอมถัดไปเนี่ย ก็ลงเป็นเอกบังคับสักสองวิชานะคะ เผื่อว่า เออถ้าเกิดว่าเทอมนั้นมัน F ขึ้นมา มันตกขึ้นมาเนี่ย มันก็จะได้มีเวลาในการแก้ไขแก้ตัวได้หลายๆเทอมนะคะ ดีกว่าเอาวิชาเอกบังคับหรือตัวที่ยากๆเนี่ยไปอัดไว้ในเทอมใกล้จบ มันก็จะทำให้เรา จบช้าแล้วก็เลื่อนเวลาจบออกไปอีกนะ ก็เนี่ยก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย ก็อยากจะ เอาวิชาเอกบังคับไปไว้เทอมแรกๆเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องจบช้านะคะ ส่วนค่าเทอมนะคะ หลายคน ดี เอ็ม ทักมาหาเราเรื่องค่าเทอมเยอะมากเลย ก็กังวลกันใช่ไหมว่าค่าเทอมจะเท่าไหร่ ถ้าเกิดเป็นเทอมแรกเข้าเนี่ย ก็จะเสียเยอะหน่อยนะ ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะคะ ก็เตรียมไว้เลย เพราะว่ามันก็จะมีค่าแบบค่าบัตรนักศึกษา ค่าอะไรต่างๆนานานะคะ แต่พอเราเข้ามาอยู่แล้ว เรียนไปเทอมนึงแล้ว เทอมต่อไปก็จะลดลงมาตามที่เราขึ้นหน้าจอให้ตอนนี้เลยเนาะ ก็คำนวณเอานะคะ โอเค ได้เวลาลงทะเบียนเรียนกันแล้วนะทุกคน ก็ก่อนอื่นนะเปิดแอป ru regis นะคะ เป็นโลโก้สีเหลือง กดเลือกวิชาที่เปิดสอน แล้วก็พิมพ์หาวิชาที่ต้องการจะลงเรียนนะคะ ข้างใต้รหัสวิชาเขาก็จะมีบอกเลยนะคะว่าสำหรับนักศึกษา หกสิบ ถึง หกสิบสี่ ลงทะเบียนเรียนได้ จากนั้นกดเครื่องหมายบวกสีฟ้า วิชาที่เราเลือกก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในตะกร้ารถเข็นนะคะ จากนั้นเช็คให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเรากดวิชาที่เราจะลงทะเบียนเรียนได้ครบไหม ตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆสังเกตคำว่าขอจบการศึกษา ถ้าเกิดว่าใครเหลือ สิบ วิชาก็สามารถที่จะขอจบการศึกษาได้ จากนั้นกดรับ คิว อาร์ Code ปุ่มสีฟ้าด้านล่าง กดปุ่มยืนยันแล้วเอา คิว อาร์ Code ไปสแกนจ่ายได้ที่ Mobile Banking ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเป็นอันจบ โอเคค่ะสำหรับคลิป How to การลงทะเบียนเรียนม.รามผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ เราคิดว่ามันค่อนข้างครบแล้วก็ครอบคลุมสิ่งที่เพื่อนๆสงสัยนะ คือก่อนหน้านี้มีน้องๆหลายคนเลยที่ทักมาถามเรื่องการลงทะเบียนเรียนเนาะ เราก็ได้มาทำให้แล้วในวันนี้นะคะ อาจจะช้าหน่อย อาจจะห่างหายไปจาก YouTube หลายเดือนเลย เพราะว่าเราก็ยุ่งแล้วก็มีงานเยอะแยะมากมายเลย แต่วันนี้ได้มาทำให้เพื่อนเพื่อนๆดูแล้วก็หวังว่าจะเข้าใจแล้วก็ครบถ้วนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะพิมพ์ถามใต้คลิปได้เลย หรือว่าจะพิมพ์ส่งข้อความไปถามที่ ไอ จี นะคะ ก็ได้เหมือนกันนะ เป็น ไอ จี ชื่อเดียวกับชื่อ YouTube เลยนะคะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย